สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมาให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เห็นเหล็กไหลดื่มน้ำผึ้งนะคะ หรือกินน้ำผึ้งเกิดฟองค่ะแฟนคลับ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ด้วยนะคะ ถ้า ใครได้เห็นเป็นตัวเลขก็จะมีโชคนะคะ ตอนนี้เหล็กไหลท่านให้โชค ให้โชคลาภนะคะก็ขอให้ทุกท่านแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านลองติดตามรับชมดูนะคะว่า ท่านว่า เหล็กไหลท่านจตุคามรามเทพเนี่ยท่านให้โชคอะไรดูดีๆนะคะแฟนคลับดูดีมีแต่ได้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากเป็นเหล็กไหลของแท้แน่นอนนะคะนี่ค่ะท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ในการดื่มน้ำผึ้งหรือกินน้ำผึ้ง ให้ทุกท่านได้เห็นเพื่อเกิดฟองนะคะเพราะเพราะว่า เหล็กไหลเนี่ยทานเข้าไปแล้วท่านก็จะพ่นพ่นออกมาให้เรารู้เลยค่ะว่าท่านมีจริงและเป็นเทวดามีจริงนะคะแฟนคลับอยู่ในโถนะคะถ้าใครเห็นเป็นตัวเลขนะคะก็ดูได้เลยนะคะแฟนคลับที่น่ารักก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ แล้วก็วันนี้ถือโอกาสมอบธรรมประจำใจนะคะให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในค่ำคืนนี้นะคะธรรมประจำใจนะคะพูดมากเสียมากพูดน้อยเสียน้อยไม่พูดไม่เสียนิ่งเสียโพธิสัตว์นะคะ ละได้ย่อมสงบทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่เคลื่อนที่ไม่สู่ไปสู่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างในโลกนี้เคลื่อนไปสู่การสลายตัวทั้งสิ้นไม่ยึดไม่ทุกข์ไม่สุขละได้ย่อมสงบค่ะแฟนคลับ แล้วก็สันดานนะคะภูเขาถูกมนุษย์ทำลายลงมาได้แต่สันดานของคนเราที่นอนนิ่งอยู่ใน ก้นบึ้งซึ่งไม่เหมือนกันย่อม ขัดเกลาให้ดีเหมือนกันได้ยากนะคะบรรเทาทุกข์ การที่เราจะไม่ทุกข์มากนั้นเราจะต้องรู้ว่าเรานี้จะต้องไม่เอาชีวิตไปฝากสังคมเราต้องเป็นตัวของตัวเราเองนะคะและเราจะต้องมีวินิจฉัยในเหตุการณ์ที่จะเข้าถึงเกี่ยวข้องกับตัวเราว่าสิ่งใดเราควรทำสิ่งใดไม่ควรทำนะคะแฟนคลับ แล้วก็ยากกว่าการเกิดในการที่เราเกิดมาชีวิตแห่งการเกิดนั้นง่ายแต่ชีวิตแห่งการอยู่นั้นสิยากเราจะทำอย่างไรให้อยู่ได้อย่างมีความสุขและก็สบาย รู้ซึ้งนะคะทุกอย่างจะต้องมีเหตุเมื่อมีเหตุจึงจะมีผลผลนั้นเกิดจากเหตุเราได้วินิจฉัยข้อนี้แล้วเราจึงรู้ซึ่งถึงพุทธศาสนาอยู่ให้สบายในภาวะแห่งการที่จะอยู่อย่างสบายนั้นเราจะต้องอยู่กันอย่างไม่ยึดอยู่กันอย่างไม่ยินดีอยู่กันอย่างไม่ยินร้ายอยู่กันอย่างพยายามให้จิตวิญญาณของนามกระทำนั้นเหนืออารมณ์เหนือคำสรรเสริญเหนือนินทาเหนือความผิดหวังเหนือความสำเร็จเหนือรักเหนือชังนะคะแฟนคลับแล้วก็กรรมนะคะถ้าเรามีชีวิตอยู่อย่างที่ว่าเกิดเพราะกรรมอยู่เพื่อกรรมทำเพราะกรรมตายเพราะกรรมแล้วชีวิตการเป็นมนุษย์ย่อมมีความพิรมมีความรื่นเริงค่ะมารยาทของผู้เป็นใหญ่นะคะผู้ใหญ่ไม่ใช่อยู่ที่ก่อนเกิดนะคะผู้ดีไม่ใช่อยู่ที่เรียนสูงมารยาทจรรยาของการเป็นผู้ใหญ่ก็คือต้องสุขุมรอบคอบค่ะมีสติพร้อมจะทำสิ่งใดก็ตามเราต้องมีสติพร้อมคืออย่าให้มีโทสะอย่าให้อารมณ์เข้ามาควบคุมสติอย่าให้เรื่องส่วนตัวและขาดเหตุผลอยู่เหนือความเป็นจริงนี่แหละค่ะแฟนคลับเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะคนเราจะต้องทำใจให้สงบเราจะต้องทำบุญก็ดีเราจะทำอะไรก็ดีจงทำดีด้วยความสงบนะคะมีความสุขกายสุขใจก็ขอให้แฟนคลับที่รักทุกท่านมีความสุขกายสุขใจมีโชคมีลาภนะคะใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็รีบซื้อได้เลยนะจ๊ะสาธุ